สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกดารารัตน์สวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันนะคะโดยริบบิ้น2แบบกันเลยนะสีพื้นจะเป็นตาระฆังแล้วก็ด้านในนะคะจะเป็นกากเพชรใสนะสวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยจะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2แล้วก็ตา TW กากเพชรใสนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 35 เซนติเมตรพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะตัวนี้จะเป็นสีพื้นนะคะแล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่4เส้นที่ความยาว 20 เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรงตัวนี้จะเป็นกากเพชรใสนะนี่นะคะทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาเราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง4เส้นเส้นที่1สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2สวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1เปิดออกดึงเอาเส้นที่3ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะทั้ง4ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเอียงมาฝั่งด้านซ้ายแล้วก็พับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายเสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะตัวนี้นะคะ4เส้นนี้นะ มาสอดด้านบนนะคะให้ด้านกากเพชรอยู่ด้านบนนะ ได้แบบนี้นะคะเราจะทำแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะลีก็จะจับริบบิ้นสายเป็นคู่นะคะจับริบบิ้นคู่ที่1ทับด้วยคู่ที่2คู่ที่2ทับด้วยคู่ที่3แล้วก็คู่ที่3ทับด้วยคู่ที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4คู่แบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันจับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานของเส้นที่4เราจะนับมา4ช่องนะ1 2 3 4นี่นะคะจับริบบิ้นหมุนมาพร้อมกันเลย ก็จะชน1รอบพอดีนะเสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านในออกมาก่อนคือด้านกากเพชรนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายเสียบลงไปตรงฐานช่องที่4ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยเราก็จะจับริบบิ้นเส้นถัดมานะคะที่คู่กันนี่นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอ้อมไปใต้กลีบล่างแบบนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับลงมาด้านล่างอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายให้สวมเอากลีบด้านหน้านะคะตัวกากเพชรนี่นะ ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะค่อยๆดึงค่ะพร้อมจับกลีบไปด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบให้สวยงามอีกครั้งหนึ่งได้แบบนี้นะคะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4คู่4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับทุกกลีบทุกเส้นอีกครั้งหนึ่งนะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ดูความสวยงามกันเลยนะคะว่าเราจะตัดแบบไหนนะ นี่นะคะ ลีก็จะตัดแบบนี้นะ นี่นะคะ แบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกดารารัตน์สวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ